สวัสดีครับผู้ชม GTR Max เชื่อว่าแฟนๆของ Honda หลายคนกำลังรอว่าเจ้าเรือธงจาก Honda อีกรุ่นหนึ่งคือ Honda Accord ที่อยู่ในสัดส่วนของ D segment เมื่อไหร่จะมีการเปลี่ยนโฉม ตอนนี้นะครับ เปลี่ยนโฉมเรียบร้อยแล้วกับข้างๆผมนี่คือ Accord Gen 11 สำหรับในเวอร์ชันนี้จะมีมาทั้งหมด 3 รุ่นย่อยด้วยกันก็คือ Honda Accord eHEV E eHEV EL แล้วก็ eHEV RS ตอนนี้เราอยู่กันที่ตัว EL ครับ ซึ่งเป็นตัวกลาง เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเขากันก่อนเลยนะครับผม สำหรับ Honda Accord ในโฉมนี้ครับ ทาง Honda เองเน้นความเป็นสปอร์ตและความปราดเปรียวมากยิ่งขึ้น สังเกตจากตัวหน้ากระจังเลยครับ Honda นะครับเน้นเส้นสายการออกแบบที่เฉียบคมมากขึ้นนะครับผมพร้อมด้วยตัดกับสีดำนะครับผมในส่วนของชายล่างถัดมาด้านข้างนะครับ และเป็นในส่วนของไฟหน้าอย่างที่เห็นการจัดวาง layout นะครับ LED Daytime Running Light พร้อมไฟเลี้ยวนะครับผม ดวงด้านข้างคือไฟต่ำแล้วก็ไฟสูงอยู่ตรงกลาง ถัดมาเราจะเห็นชายล่าง ถูกออกแบบโดยการตัดสีดำนะครับ แล้วก็พร้อมด้วยเส้นสายที่ทำให้มันดูมีทรวดทรงและมีมิติมากยิ่งขึ้น นะครับผม ไล่มากันต่อในด้านข้างเลยอย่างด้านข้างอย่างเมื่อกี้ที่ได้บอกไปแล้วว่าเขาเน้นความมีมิติมากขึ้น จะเห็นว่า Honda ใน Accord ในครั้งนี้เนี่ยจะเน้น การตัดสีดำในส่วนของชายล่างนะครับ เส้นหลังคานะครับ ที่เน้นความลาดเอียงมากยิ่งขึ้น มาจนถึงช่วงท้ายนะครับ และถัดมาก็จะเป็นเส้น กลางตัวรถนะครับผมที่ลากตั้งแต่บริเวณไฟหน้ามาจนถึงด้านหลัง ทำให้ดู ตัวรถเนี่ยดูมีมิติมีความแบนยาวมากขึ้นจากโฉมที่แล้วนะครับผมแล้วก็มาเป็นในส่วนของไฟท้าย นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็น LED มีการจัด layout ไว้อย่างชัดเจนนะครับ ไหนๆมาด้านท้ายแล้วก็จะเป็นในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระ ห้องเก็บสัมภาระเองของ Honda Accord เนี่ยมีความจุ เยอะมากถึง 570 ลิตรนะครับผม ปึ๊บ ล้อในรุ่นของ EL เนี่ยจะเป็นขนาด 18 นิ้ว ขนาดยาง 2 3 5 45 18 นะครับ ในส่วนของภายในของ Accord eHEV ในรุ่น EL นะครับ เปิดมาเราจะเห็นเลยว่าแผงประตูนะครับ อันนี้วัสดุ เป็น soft touch แต่ว่าบุไว้ไม่หนามากนะครับผม ตามมาด้วย Memory Seat ของเบาะคนขับนะครับ แล้วก็มารอบนี้มีไฟ Ambient Light ที่ประตูให้เรียบร้อย สามารถปรับสีได้ทั้งหมด 7 สีด้วยกันนะครับ ส่วนของที่เท้าแขนมีวัสดุบุนุ่มมาให้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเบาะนั่งกันครับ ต้องบอกว่า Accord นะครับมาในรอบนี้ให้เบาะไฟฟ้าทั้งหมด 8 ทิศทาง ที่สามารถปรับได้นะครับ ตัว Support สำหรับผมที่เป็นคนตัวใหญ่น้ำหนักประมาณ 100 กิโลเนี่ยถือว่านั่งได้สบายไม่อึดอัด เรามาดูกันที่หน้าจอกัน หน้าจอกลาง บอกค่าได้อย่างครบถ้วนนะครับ ขนาด 10.5 นิ้วนะครับผม
มุ่งหน้าทางใต้
ในส่วนของจอกลางนะครับ มีขนาด 12.3 นิ้วนะครับเขามีลูกเล่นพิเศษก็คือมี Google Built-in มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็การ control เนี่ย ทำได้อย่างง่าย มีจอบอกนะครับแสดงค่าไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็สะดวกมากเลือกแล้วก็อ่านค่าได้ชัดเจนนะครับ ในส่วนของที่ชาร์จ USB นะครับสำหรับ Honda Accord eHEV ครั้งนี้ให้มาทั้งหมดรอบคันด้วย 4 จุดด้วยกัน แล้วมีก็พร้อมด้วย Wireless Charger 1 ตำแหน่งนะครับ ต่อกันที่คอนโซลกลางนะครับ จะเป็นในส่วนของที่วางแก้วน้ำ2ช่องนะครับผมแล้วก็เป็นคันเกียร์ Drive Mode นะครับ พร้อมด้วย เบรกมือไฟฟ้านะครับผม มาดูที่เท้าแขน มีช่องเก็บของขนาดใหญ่ อยู่ด้านข้างนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกัน สำหรับ Honda Accord เองนั้นถูกยังเป็นรถที่เน้นเรื่องของความสะดวกสบายทั้งคนขับและผู้โดยสารนะครับ อย่างเบาะหน้าเนี่ยผมเซตไว้ ขนาดตัวเองนั่งที่สูง 180 นะครับ ดู นั่งได้สบายแต่อาจจะรู้สึกถ้าเป็นคนตัวใหญ่นะ เบาะหน้าสบายกว่า นะครับผมแล้วก็หลังคาเนี่ย ด้วยความที่เขาพยายามออกแบบให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นทำให้หลังคามันลาดลงก็เป็นธรรมดาที่หัวจะติดนิดนึงนะครับ และอีกจุดเด่นหนึ่งของ Honda Accord นะครับ ก็ต้องบอกว่า Honda Accord เองได้เครื่องเสียง Bose 12 ลำโพงทุกรุ่นย่อย แล้วก็ตัว Google Built-in ที่เขาให้มาเนี่ยสามารถ เล่น YouTube แล้วก็เลือกเพลงผ่านตัวเครื่องเขาได้เลย และทั้งหมดนี่คือ Accord eHEV รุ่น EL ใหม่ครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรุ่น RS กันครับ ครับ และข้างๆผมนี่ก็คืออีกหนึ่งรุ่นย่อยก็คือ Accord eHEV นะครับ ในรุ่นของ RS สิ่งที่สังเกตได้ก็คือนี่ครับโลโก้ RS ที่มีในทั้งด้านหน้าและด้านท้ายนะครับ แล้วก็ กระจกมองข้างครีบฉลามที่เป็นสีดำนะครับผม แต่อีกอย่างหนึ่งที่ชัดๆเลยก็คือจะเป็นหลังคา Panoramic Sunroof ที่มีเฉพาะในรุ่น RS เท่านั้นนะครับ ครับแล้วก็ ช่วงท้ายครับ นอกจากโลโก้แล้วก็จะมีสปอยเลอร์เพิ่มเข้ามานะครับผม Honda Accord e:HEV ใหม่นะครับในทุกรุ่นย่อยไม่ว่าจะเป็น E EL และ RS นะครับจะใช้เครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรไฮบริดนะครับให้กำลัง 207 แรงม้ากับแรงบิด 335 นิวตันเมตร ซึ่งทาง Honda เองนั้นได้เคลมอัตราสิ้นเปลืองไว้ที่ 25 กิโลลิตรครับ และทั้งหมดนี่คือรีวิวของ Honda Accord e:HEV ใหม่นะครับ ส่วนการทดสอบการขับขี่ทั้งหมดเดี๋ยวไปติดตามได้ใน GTR Max ครับ